สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่อง AnasZX TVแล้วไงอีกแล้ว วันนี้ผมก็อยากจะมาทำคลิป เปิดห้องนะครับทุกคน อ่า ตอนนี้ทุกคนได้ดูว่าห้องเราเป็นยังไง นี่ครับ นี่ไม่นะครับทุกคนไม่ใช่แบบว่าไม่แบบว่าตั้งจำลองจำลองแบบธรรมดาแบบกระจอกกระจอกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับทุกคน วันนี้ผม ที่รวมโต๊ะที่เนี่ย ของใช้ได้ทุก ไม่ไม่ใช่ได้หรอกเพราะว่าอ่า มันใช้ได้ทุกอุปกรณ์อ่า โทรศัพท์นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอให้ดูโทรศัพท์ ไม่ใช่รวยนะครับทุกคน นี่คือโทรศัพท์ วีโก้นะครับทุกคนนานแล้วนะครับผมเก็บมาละ ไม่รู้ของใครอยู่ในบ้านนี่แหละโอ้โห แต่ว่า ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนแต่ว่าปิดเครื่องอยู่ ไม่ชาร์จแบตไอ้นี่ก็ใช้ได้แต่ว่าต้องวาดรหัส ไม่อยากวาดนะครับทุกคน ของใช้มีเยอะแยะนะครับทุกคนอุปกรณ์มากมาย โอเคโอเค วันนี้ผมก็จะมาเปิดห้องให้ทุกคนดูนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูว่าห้องเราเป็นยังไง โอเค เรามาดูห้องเรากันเลย ไปดูเลย ถึงเวลาที่ทุกคนดูคูซับซักเน อูลาลา คิริ ผมบอกว่า ใช้ได้เลยทุก อันเลยทุกอุปกรณ์ โอเค นี่คือไม้ที่ผมทำเองครับผมเอาหูฟังมาแปะแปะมันก็เป็นไม้ แล้วก็ไอหัวมันอะ เราก็ทำเองด้วยนะครับคน เราเจออะไรที่ในบ้านเราเราก็เก็บเก็บเก็บแล้วซักซักให้รีบ นี่คือห้องน้ำของเรา ว้าวชีกราน ใช่ไหมเอ่ยไม่มีอะไร อยู่ก่อนนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งแนว นี่คือห้องเรานะครับทุกคน คิดเท่ ตาบู น้องๆอย่าเกิดมา นี่นะครับทุกคน มันคือห้องแบบชอบมากเลยครับ โอเค เอื้อเอื้อเฮ้ยอย่าเป็นนอนนะครับทุกคน ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ ตีเจ็ดเพิ่งตื่นนอนนอนถ้าเรานอนก็ไปซะแล้วเดี๋ยวก็เรียนออนไลน์อีก เรามีเวลาว่างแล้วก็เราก็ทำอ่าตอนอ่าตอนนี้เพราะอะไรเราทำเปิดห้องแบบว่าช่อง YouTube อะไรตอนนี้เพราะว่าเราทำก่อนเพราะว่าเวลามันว่างเยอะเราจะเรียนตีแปดครึ่งและนี่ตีเจ็ดครึ่งอยู่นะครับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับทุกคนโอเคแล้วก็อย่าลืมเอ้ยไม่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 ถ้าใครอยากดูที่นั่งผมและรีวิวอะไรที่ผมใช้อยู่ทำ YouTube เดี๋ยวถ้าถึง สี่สิบ ผู้ติดตามผมจะให้ดูเลยอุปกรณ์ที่เราทำ YouTube ไม่ยึดเท่าไหร่ละแต่ว่าจะให้ทุกคนได้ดูว่าเราคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเอออยากจะนอนแล้วตอนนี้นะครับทุกคนโอเคง่วงนอนเพราะว่าเราอ่ะชอบนอนดึกมากเลยตีสิบเอ็ดตีสิบสองตื่นเช้าตีหกตีเจ็ดอย่างนี้แหละโอเคเราก็ไปหน่อยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราผมขอบอกอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนผู้ติดตามถึงสี่สิบผู้ติดตามผมจะให้ดูทำอุปกรณ์เลยไม่ใช่วัยรุ่นทำอะไรนะอุปกรณ์อุปกรณ์ที่เราทำ YouTube อ่าโอเคโอเคคลิปนี้ผมขอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ